สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นความสัมพันธ์เนาะ ใครที่ไม่มีปัญหา ไม่มีประเด็น ไม่มีความรัก ไม่มีคู่ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเอาไปหวาดระแวงกัน ชาวราศีกุมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนา แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็นแค่เรื่องราวโดยรวม แล้วก็จะสามารถสลับกันได้ด้วยนะคะ เอ่อ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ราคาค่าครู สามสิบ นาทีมี ห้าร้อย บาทแล้วก็มี สามร้อย บาทด้วยก็อ่านรายละเอียดได้นะคะ ใต้คลิปมีหลายแบบเนาะ แล้วก็ถ้ายัง เอ่อ จะเข้ามาดูรายละเอียดก็แอดไลน์มาอีกทีก็ได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ เนาะ ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาค่ะ และใครที่อยากอ่าน เอ่อ เรียนอ่านไพ่นะคะ พลอยก็รับสอนอ่านไพ่อยู่ด้วยนะคะ อยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่ทาโร่ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ สอนตัวต่อตัวเนาะ ไม่ต้องเดินทางมา มาเริ่มกันเลยเนาะ ชาวราศีกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ หนึ่งไม้ เอาเด็กถือไม้ขออภัยค่ะ สิบเหรียญบางคู่บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ มีการ เอ่อ พ่อจะบอกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาคนอายุน้อยได้ หรือเรื่องราวใหม่ๆ มีการทำธุรกิจร่วมกันได้ด้วยนะ เพราะว่า เอ่อ อาจจะเพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะ มีสิบเหรียญเนี่ย มันเหมือนธุรกิจครอบครัวนะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับ เอ่อ ต่าง ต่างชาติต่างแดนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่สองเหรียญ เอ่อ มองจากความ เอ่อ การที่มันมีปัญหาของพวกคุณเนี่ย พลอยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายกัน วนวนเวียนเวียน มันไม่ได้แบบไปในทิศทางที่มันดีตลอดอะค่ะ แล้วมันมีช่วงหนึ่งบางคนรู้สึกว่ามันแย่ถึงขั้นอยากจะแบบ อยากจะเลิกนะคะ เพราะว่ามีไพ่ของไพ่เดทขึ้นมา ไพ่เดทกับไพ่ เอ่อ The World นะคะ มันเป็นคล้ายๆกัน อันเดทก็คือจบแล้วเริ่มใหม่ แต่ The World มันคือต้อง ต้องมาเคลียร์กันก่อนนะคะ พลังงานของพวกคุณน่ะมันจะอยู่แบบเลิกมาดีกัน เลิกมาดีกัน วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่แบบพลอยว่ามัน มัน มันไม่มีถ้วยขึ้นมา มันมีความหนักแน่น มันมีความสัมพันธ์ที่ ที่ เอ่อ อาจจะอยู่ด้วยกันมานาน ใช้ชีวิตร่วมกันมานาน หรือรู้จักกันมานาน แล้วมีธุรกิจร่วมกันด้วย ฉะนั้นการ การที่มันมีปัญหาของพวกคุณน่ะ มันอาจมีเรื่องของเงิน เรื่องของ ความรู้สึกที่มันอาจจะ เอ่อ จะบอกว่ายังไงอ่ะ มันไม่ค่อยนิ่งอะค่ะ ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยนิ่งอะ มันก็เลยทำให้พวกคุณมีปัญหากันเนาะ อ่า มาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะขอไพ่ ให้กับชาวราศีกุมห้าใบค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีกุมห้าใบ แล้วก็ขอไพ่ให้ไพ่อ่าให้กับคู่กรณีห้าใบค่ะ ชาวราศีกุม Justice เนาะไพ่ราศีตุลเอ่อ The Star ชาวราศีตุลเอง Queen ถือดาบ โอ้โห อารมณ์แบบไพ่แบบ อือหือนะคะอือหือหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ ขอดูคู่กรณีหน่อยค่ะ ขอไพ่ให้กับคู่กรณีชาวราศีกุมห้าใบ The Chariot ชาวราศีกรกฎ ธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดินก็มาโอ้มาหมดเลยค่ะ ธาตุไม้ก็มานะคะเป็นใครก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะอ่ะไพ่มันขึ้นมาเยอะมากเลยก็เลยเอ่อเป็นไพ่ของเด่นๆในธาตุทั้งนั้นเลยนะคะมีสองเหรียญด้วย The Tower ด้วยหนึ่งดาบด้วยนะคะไพ่บอกว่าพวกคุณนะของชาวราศีกุมเนี่ยเป็น Justice คุณเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความชัดเจน คุณเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรตรงไปตรงมานะไพ่ Justice ขึ้นมา ฉะนั้นคุณอาจจะกำลังเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเอง คุณกำลังเรียกร้องเอ่อสิทธิ์ที่คุณควรจะได้อยู่นะไพ่ Justice ขึ้นมา แสดงออกมาตรงๆ พูดออกมาชัดเจน เพราะว่าความคิดของคุณเหมือนกับ กำเอ่อถ้าคุณยังไม่ได้พูด คุณก็หวังจะเคลียร์จะพูดจะทำให้มันชัดเจนเนี่ยไพ่ Justice ทีนี้ความคิดของคุณอย่างน้อยคุณก็ถ้าคุณได้ทำมันจะเป็นไพ่ของ เอ่อ The Star นะ The Star ที่มันเหมือนการค่อยๆปรับ ค่อยๆฟื้นฟูในเรื่องของที่มันกำลังเกิดอยู่ ฟื้นฟูในทางทิศไหน ถ้ามันไม่ดีคุณก็จะจะให้มันดีขึ้นกว่านี้ ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้ว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ไพ่บอกว่าเหมือนคุณกำลังพยายามหรือช่วยคิดที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองฟื้นฟูสภาพตัวเองแต่ไม่ได้ทำเร็วนะ คุณเหมือนกำลังที่จะค่อยๆอะค่ะขยับขยับเพื่อเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่จิตใต้สำนึกคุณบอกว่า เหมือนคุณเดเอ่อโดนมาเยอะอะเป็นควีนถือดาบอะอยู่กับความหวาดระแวง จะต้องมาคอยวิเคราะห์ ต้องมาคอยคิดตลอดเวลา แล้วก็ต้องคอยเป็นเหมือนเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งที่คอยนั่งถือดาบอะดาบมันคือปัญหา ฉะนั้นมันอยู่กับเหมือนความที่ต้องการความชัดเจน ต้องการสิ่งที่มัน จะไม่ไม่ถูกเอาเปรียบ ไม่ถูกทำให้เสียอกเสียใจอะไรเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นว่าคุณอยู่กับความหวาดระแวงนั่นเองนะคะไพ่ในอดีตที่ผ่านมามันเหมือนมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ ถ้าไม่ได้มายื่นให้คุณก็ยื่นให้คู่ของคุณ เพราะว่ามีหนึ่งถ้วยเข้ามานะความสัมพันธ์ของพวกคุณมันไม่ค่อยนิ่งพลอยมองว่ามันไม่ค่อยนิ่งแบบมันเหมือนไปไปกลับกลับดีๆกันหายหายแต่นิ่งก็ถ้ามันจะนิ่งก็คือนิ่งเงียบใส่กันนะคะ <laughs> แต่ถ้ารักกันแบบนิ่งไหลไปอย่างเงี้ยมันไม่ มันไม่เป็นแบบนั้นนะ มันจะเป็นมามาหายหายกันอยู่แล้ว ในอดีตของชาวราศีกุมอ่ะ มันเหมือนมีคนใหม่ๆเข้ามา ความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วย หรือ ฝั่งเขาอ่ะมีความสัมพันธ์ที่มันมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา ตัวคุณเองนะคะ ช่วงเนี้ย ชาวราศีกุมหนึ่งเหรียญน่ะคุณเองอ่ะกำลังอยากจะแบบเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรลงทุนกับชีวิตตัวเองที่ จะให้มันมั่นคง เหมือนอยากได้ชีวิตที่มันมั่นคงครอบครัวที่มันดีหรือความรักที่มันดีแล้วเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญนะคะกับ Justice มันแปลว่า ความชัดเจนสิ่งที่ดีถ้าเริ่มต้นแล้วมันต้องมันต้องได้สิ่งที่ดีอะค่ะฉะนั้นพลังงานของคุณน่ะเหมือนคุณกำลังที่จะแบบจะเลือกตัดสินจะรับพลังงานที่มันดีมาแล้วนะคะมันดีมันควรจะได้รับแล้วฉะนั้นคุณก็เลยเหมือนเริ่มเริ่มที่จะชัดเจนอะไรที่มันแย่ก็เหมือนความคิดคุณคุณจะเริ่มปรับแล้วฟื้นฟูขึ้นมาเพราะว่าคุณเจอมาเยอะจิตใต้สำนึกคุณก็เลยเป็นควีนถือดาบที่พลอยบอกแล้วว่าเหมือนถ้าใครจะเข้ามาทำร้ายคุณอีกเหมือนคุณระวังตัวคุณจะไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอ่ามาดูคู่กรณีของคุณค่ะ คู่กรณีของคุณเป็นไพ่เอ่อ เอ่อ The Chariot นะ <laughs> อยู่ดีๆหัวก็งงงงกงกงไปเลยนะฮะ The Chariot ค่ะ ทีเนี้ยไพ่ The Chariot มันแปลว่านักรบอะค่ะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องนะคะชาวราศีกุมคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานด้านการเดินทางนะคะเอ่อไปนู่นมานี่บ่อยๆ หรือเป็นข้าราชการตำรวจทหารอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตำรวจทหารได้เนาะ หรือนิสัยใจคอเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างชอบเอาชนะนะคะทำอะไรมีแบบแผนคิด เพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ได้ ก็นักรบอะเนาะ ถ้าลงทุนลงแรงทำอะไรไปก็ไม่ได้อยากจะแพ้ ฉะนั้นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้นำแล้วก็ชอบเอาชนะนะคะไพ่บอกว่าในจิตใต้ความคิดของเขาค่ะนะความคิดของเขาช่วงนี้เขาอาจจะโฟกัสที่งานก็ได้นะนะควีนถือไม้เข้ามาหรือเขาจะเข้าไปเกี่ยวข้องเขามี คนที่เกี่ยวข้องด้วยในเรื่องของธุรกิจการงานเขากำลังคิดถึงคนคนนี้ค่ะนะคะคนคนนี้อาจจะมาเกี่ยวข้องในเรื่องของงานนะคะเรื่องของธุรกิจต่างๆนะแต่เป็นคนที่เขามองว่าคนนี้เท่มากเลยคนนี้ดีมากเลยความรู้สึกเขาคือโฟกัสที่คนคนนี้ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ก็ได้เนาะเก่งในเรื่องของหน้าที่การงานมั่นคงมีเสน่ห์ดึงดูดด้วยนะคะในความคิดของเขามีไพ่ของผู้หญิงคนนี้อยู่อาจเป็นคุณหรือไม่ใช่ก็ได้เนาะพลอยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไพ่บอกว่ามีควีนถือไม้อยู่ในความคิดของเขาจิตใต้สำนึกเขาบอกว่า ช่วงเนี้ยเขาอ่ะเป็นสองเหรียญอย่างที่ขึ้นมาทีแรก ความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ถือสองมือพวกคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของคนอื่นที่แทรกเข้ามามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็รู้สึกได้ว่ามันแค่เป็นช่วงจังหวะของการประคับประคองมันไม่ได้หวานมันไม่ได้รู้สึกแบบ เออดีอะไรสักเท่าไหร่เลยมันคือ มามาหายหายกันวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้ามองเป็นคนที่ถือสองมืออะนะฉะนั้นถ้าเขาถือสองมือเขาก็เหนื่อยค่ะเขารู้สึกเหนื่อยแต่ว่าผู้หญิงที่อยู่ในความคิดเขาเนี่ยตอนนี้กำลังเด่นในความรู้สึกเขาเลยไพ่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเขามี The Tower เกิดขึ้นถูกจับโป๊ะได้หรือเปล่านะถูกจับโป๊ะได้หรือเขาเกิดอะไรขึ้นหรือเขาไปจับโป๊ะได้ว่าชาวราศีกุมมีคนเข้ามาพูดคุยหรือเปล่าเพราะว่าชาวราศีกุมมีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาเนาะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะมันอาจจะสลับกันได้นะว่า มันเหมือนมีเรื่องทะเลาะหรือจับโป๊ะได้ว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาช่วงจังหวะเวลานี้นะฮะถึงเขาจะเป็นเอ่อ The Chariot ที่เป็นคนที่คิดหรือทำอะไรแล้วต้องเป็นคนที่ วางแผนตลอดแต่นิสัยตอนเนี้ยเขาจะมีอารมณ์เหมือนเด็กนะคะเขาจะมีอารมณ์เหมือนเด็กของคุณเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญคือการลงทุนทำอะไรก็ได้จะจะมีความสัมพันธ์ใหม่ก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีคือเหมือนคุณคัดกรองเรื่องดีๆจะได้รับโอกาสดีๆอะค่ะแต่ของเขาเป็นเด็กถือดาบการเริ่มต้นเหมือนกันแต่เริ่มต้นในอารมณ์ที่เป็นเด็กอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายหรือช่วงเนี้ยคนอายุน้อยจะทำให้เขามีผลกระทบกับเรื่องราวเพราะ The Tower เกิดขึ้นในอดีตแล้วมีเด็กถือดาบมาด้วยฉะนั้นเขาอ่ะหนึ่งเขาอาจจะต้องระวังคนอายุน้อยทำให้เกิดปัญหาหรือสองตัวเขาเองนี่แหละจะอารมณ์เหมือนเด็กอยากจะพูดจะคุยอะไรออกมามันก็เหมือนคนที่ไม่ฟังคนอื่นนะคะเป็นอารมณ์เหมือนเด็กอะเนาะอ่ามาดูกันเนาะทีนี้มาดูกันว่าเขาเอ่อคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาคะชาวราศีกุมขอดูหน่อยค่ะขอไพ่ให้กับชาวราศีกุมห้าใบค่ะ อ๋อสามใบค่ะขออภัยขอไพ่ให้กับชาวราศีกุมสามใบแล้วก็คู่กรณีชาวราศีกุมสามใบค่ะ The Sun เพราะว่าคุณแบบโอ้ Justice มาอีกแล้วเนาะนะ Justice มาอีกแล้วเก้าถ้วยคุณบอกว่าถ้าคุณวันนี้คุณมีพลังงานของ The Sun เกิดขึ้นเป็นใบแรกไปว่าคุณจะจะเริ่มต้นใหม่ละเอาความสุขเท่านั้นตอนนี้ถ้าความความทุกข์คุณจะแบบสแกนมันออกไปเลยไพ่ Justice คุณจะให้ความชัดเจนกับตัวเองให้ความยุติธรรมกับตัวเองจะตัดสินอะไรหลากหลายฉะนั้นการใช้ชีวิตของคุณจำเป็นไหมว่าต้องมีคู่วันนี้เหมือนคุณบอกว่าถ้ามันไม่ดีคุณเลิกเหมือนคุณฟื้นขึ้นมาจากเอ่อความจมปลักความทุกข์อะไรหลายๆอย่างอะค่ะราศีกุมฉะนั้นวันนี้ไพ่บอกว่า ถ้ามันไม่ได้ดีอะนะ The Sun ขึ้นมาคุณจะเริ่มใหม่ค่ะเริ่มต้องให้ได้ความสุขต้องได้ให้ให้ได้เอ่อถ้าเขาเจ้าชู้คุณก็ไม่จำเป็นต้องรักเขาข้างเดียวหรืออยู่อย่างนี้ค่ะฉะนั้นไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะมันวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยมันไม่นิ่งสักทีนะฮะฉะนั้นคุณก็เริ่มรู้สึกได้ว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้ละถ้าคุณจะเริ่มใหม่มันต้องมันต้องเริ่มด้วยความชัดเจนมันต้องเริ่มด้วยความสัมพันธ์ที่ แฟร์ๆอะไรเงี้ยค่ะอืมคุณก็หันกลับมารักตัวเองมาดูเขารู้สึกยังไงกับคุณคะหรือรู้สึกหรือคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น สิบไม้ช่วงนี้นะค่อนข้างแบบ รับอะไรไม่รู้โอ้โหเคว้งไปหมดเลยค่ะนะคะ มีความสัมพันธ์ของหกเหรียญเกิดขึ้นหกเหรียญคือการแบ่งแบ่งความรักความสัมพันธ์หรือเขารู้สึกว่าคุณไม่โฟกัสที่เขาอีกแล้วคุณแบบไม่รักเขาเหมือนร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วเมื่อก่อนอะสิบไม้เท้าพลอยมองว่าเขารู้ได้นะว่าเขาหันกลับมาเขาจะมีคุณเขารู้ได้ว่าคุณรักเขาคุณจะต้องรอเขาอยู่ตรงนี้นะฮะแต่วันนี้รู้สึกเขวละเอ่อเคว้งคว้างละคว้าไม่ได้คิดต่างๆนานาว่าสุดท้ายแล้วคุณเป็นอะไรคุณจะทำอะไรคุณจะเป็นยังไงต่อไปคุณเอ่อ คุณกับเขาจะเป็นยังไงเพราะเขารู้สึกว่าคุณรักเขาน้อยลงนะไพ่หกเหรียญมันคือการแบ่งอะค่ะนะไพ่ของนักบุญคุณเขาอาจจะคิดว่าคุณไปรักคนอื่นแล้วหรือคุณไปสนใจสิ่งอื่นที่ไม่สนใจเขาแล้วนะความรู้สึกเขาเหมือนเหมือนมันแกว่งมันเคว้งอะค่ะอืมมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะประจำวันที่นะคะ เอ่อปักหลังเนาะปักหลังของเดือนมิถุนายนนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนาความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยค่ะ สองถ้วย The Empress The Lover โอ้โหไพ่ชาวราศีเมถุนด้วยนะคะธาตุดินก็มา สี่เหรียญนะคะบอกว่าไพ่อะคุณน่ะจะได้หันหน้ากลับมาพูดมาคุยกันนะแล้วคุณยิ่งพูดครั้งเนี้ยเหมือนคุณก็รักเขาแต่ความรักของพวกคุณมันรักไม่เท่ากัน คุณรู้แหละว่าวันเนี้ยคุณน่ะรักเขาและเขาก็รักคุณแต่ความรู้สึกของคุณถ้าคุณตอนเนี้ย คุณรู้สึกว่าเขาก็รักคุณน้อยไม่เท่าที่คุณรักเขาหรอกแต่ว่าคุณจะแบบ พลอยมองว่าคุณอ่ะจะหันกลับมารักตัวเองไพ่ The Empress น่ะ The Empress มันแปลว่าผู้หญิงที่มาก่อนแม่ของลูกก็ได้นะคะหรือว่าผู้หญิงที่มีคุณค่าใครมองก็รู้สึกว่าคนนี้มีคุณค่านะคะถ้าถามว่ามีคนอื่นเข้ามาไหม The Lover ถึง The Lover ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของมือที่สามมันก็เป็นเรื่องของการที่ไม่ให้ความชัดเจนค่ะยังเป็นแค่ตัวเลือกที่มันไม่ได้ความชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ได้ขยับอะไรมากนะแต่พลอยว่ามันจะมีการหันมาพูดคุยกันนะฮะมาพูดคุยกันตัวคุณก็รักเขาเขาก็ยังความรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมๆแต่มันอาจจะลดลงเหมือนคุณที่คุณก็กำลังคิดที่จะลดลงเหมือนกันฉะนั้นยังถือกันไว้ค่ะความสัมพันธ์ก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะเพราะ The Lover มันมาอยู่ตรงกึ่งกลางเลยไพ่ใบที่สามนะฮะ มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ เออ ไม่รู้ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่วันนี้ก็คือไม่ปล่อยกันไปยังยังคงมีภาวะของความสัมพันธ์เดิมๆคนนึงก็ถือไว้คนนึงก็กอดไว้กอดไว้อาจจะกอดแบบเยอะด้วยนะฮะแล้วคุณก็จะเห็นว่าเออแต่ต่างคนก็ต่าง ในมันมีข้อข้อข้ออยู่ข้อคิดอยู่ในใจว่าขนาดคุณกับเขาทะเลาะกันมากมายอ่ะก็ยังไม่เลิกฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่าความสัมพันธ์เป็นไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนถือกันไปโดยที่ต่างคนก็ต่างไม่ได้ไม่ได้คิดที่ไม่ไม่คิดที่จะตัดไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณมัน มัน มันเหมือนจะบอกว่าไงดีเปลวเทียนแล้วกันที่มันบางทีมันมีลมอะ ลมผ่านมามันก็มีวูบหนึ่งที่มันเหมือนจะดับแต่มันไม่ดับอะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะความสัมพันธ์แบบเนี้ยนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างถือกันไว้แต่ว่าไม่ได้แสดงออกคุณรักเขาเขาก็รู้นะว่าคุณรักเขาแต่ว่า เขาไม่เหมือนเดิมนะเขาไม่เหมือนเดิมไม่ใช่คนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอเคเอาอย่างนั้นแล้วกันเนาะคุณก็เริ่มจะแบบปรับตัวเองให้เป็นคล้ายๆเขาอะมาดูความรู้สึกนึกคิดของคุณในปักหลังของเอ่อเดือนนี้เนาะมิถุนายนนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนาเก้าเหรียญโอ้ยขอโทษค่ะเก้าถ้วยคิงถือดาบแล้วก็สิบดาบวันนี้รู้สึกว่าทำงานเยอะแล้วมันจะเบลอๆนิดนึงเนาะอ่ะเก้าถ้วยคุณจะหันกลับมารักตัวเองอย่างที่พลอยบอกเมื่อกี้คุณก็ได้ไพ่ใบนี้เนาะให้คุณค่ากับตัวเองคุณจะสแกนมากกว่าเดิมอีกจากที่รอบแรกเป็นเอ่อควีนถือดาบตอนนี้คุณจะเป็นคิงถือดาบทั้งแข็งทั้งเอ่อตั้งใจอ่ะคุณตั้งใจจะทำงานความรู้สึกคุณจะทำอย่างนั้นเพราะว่าคุณบอกว่าคุณเจ็บมามากพอแล้วนะคะคุณถูกทำข้างหลังคุณผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมามากพอแล้ววันนี้คุณจะรักตัวเองละคุณจะสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อเพื่อว่าไม่ให้เขาหรือใครมาทำร้ายคุณอีกแล้วนะคะ จากไพ่ใบนี้ก็ก็เห็นนะชัดว่าคุณแบบเริ่มจะมี นะคะมุมเป็นของตัวเองนะมุมมุมมืดมุมที่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณรู้สึกอะไรคุณทำอะไรคุณก็เหมือนจะเก็บตัวมี safe zone นะคะอ่ะมาดูเขาบ้างนะคะปักหลังนี้เขาจะรู้สึกนึกคิดยังไงคะ อัศวินถือไม้ก็ไม่ค่อยสบายใจอย่างที่พลอยบอกว่าคุณอาจจะดูเปลี่ยนไปคุณอาจจะไม่โฟกัสที่เขาเหมือนเดิมไพ่ Strength ขึ้นมาเป็นชาวราศีสิงห์ได้นะคะเขาก็จะพยายามใช้พลังงานบวกพยายามกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเนาะแต่จริงๆก็ให้ความชัดเจนไม่ได้และเขาเองก็สงสัยมากๆเจ็ดถ้วยมาอีกแล้วเนาะเจ็ดถ้วยที่แปลว่าเขาเคว้งคว้างอะค่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณคิดยังไงกับเขาเขาอาจจะพยายามทำให้คุณกลับมารักเขาเหมือนเดิมเขาคิดแบบนั้นหรือเขาพยายามจะรู้สึกหรือคิดคืออยากจะให้มันไปในทิศทางนั้นนะเพราะให้สเตรนขึ้นมา แต่เอาจริงๆเขาก็กลัวแหละว่า เหมือนคุณนานวันจริงๆคุณอาจจะมาถูกทางแล้วก็ได้นะที่แบบเริ่มไม่ไม่โฟกัสไม่สนใจเขาเขาก็จะเริ่มหันกลับมามองแล้วว่าเออคนที่เคยวิ่งตามเขาหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเนาะมาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกุมหน่อยค่ะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกุมหน่อยค่ะ เจ็ดไม้ สองไม้ แล้วก็หกถ้วย เห็นไหม ถ้าเขาไม่ได้รับความสำคัญ เขาจะหันกลับมามองคุณจริงๆนะ หกถ้วยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณ บางทีถ้าคุณ ปิดกั้นมันบ้าง ไม่วิ่งตามมันบ้าง ไพ่บอกว่าคุณอาจจะพยายามมาเยอะแล้วอะ พยายามมาเยอะจริงๆ แต่วันนี้ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นการ บล็อก บล็อกทางความรู้สึกแบบห่างๆเขาบ้าง มีกำแพงบ้าง เช่น เขาเคยโทรมาบอกว่าจะมากินข้าวด้วยคุณก็กุลีกุจอแต่งตัวแต่งอะไร แล้วเขาก็ ทำไปอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยถ้าคุณเหมือนมันมีกำแพง พอเขาติดต่อมาไม่ใช่คุณไม่อยากไป แต่คุณอาจจะแบบรู้สึกว่า นิ่งๆบ้างก็ได้ วันนี้ไม่ต้องเจอกันบ้าง วันนี้ฉันยุ่งอะไรเงี้ย คุณจะจะรู้สึกเป็นอย่างนั้น และเขาจะเริ่มส่องคุณมากขึ้น เขาจะเริ่มสนใจคุณมากขึ้น ฉะนั้นไพ่บอกว่า คนเราไม่ต้องวิ่งตามเสมอค่ะ ถ้าเขารักเรา เขาใส่ใจเรา เขาจะวนกลับมา เพราะมีไพ่หกถ้วย ถ้ามันเป็นคู่กัน หรือมันเป็นความรักที่ยังมีอยู่ตรงกลางระหว่างคุณกับเขา เขาก็รักคุณเหมือนที่คุณรักเขานะคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้น มันไม่มีการหายไปจากชีวิตกันหรอกค่ะ ฉะนั้นลองนิ่งๆดูเนาะ แล้วมันก็จะกลับมาให้คุณเห็นเองว่าสุดท้ายแล้วชีวิตคู่ของคุณหรือความสัมพันธ์ของพวกคุณ มันจะลงเอยแบบไหนนะคะ มาดูกันต่อค่ะว่าขอไพ่นะคะ เสี่ยงเซียมซีอี้จิงหน่อยค่ะ อยากบอกอะไรกับชาวราศีกุมคะ ใบที่แปดสิบเจ็ด รวงข้าวที่สมบูรณ์จะทำสิ่งใดควรถนอมตนเห็นไหม โอ้ ถ้าเรามีคุณค่า เหมือนคุณเป็นรวงข้าวอ่ะ ถ้าคุณแกว่งไปตามคนนู้นทีคนนี้ที ลมนู้นแกว่งทีนี้ทีอ่ะ หรือ หรือแบบ เออเหมือนเราดูดีอ่ะ เออ นกก็มาอะไรเงี้ย ก็ลุม ฉะนั้นมันก็พังได้ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณอยู่ของคุณเฉยๆค่ะ นะฮะ คุณอยู่เฉยๆ คุณมีสิทธิ์สแกน คุณมีสิทธิ์เลือก นะฮะ อย่าไปวิ่งตาม อย่าไป อย่าไปแบบโหยหาจน จนเราเองดูหมดราคาหมดค่าไป ฉะนั้นนั่งอยู่เฉยๆค่ะ คนจะรักไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เนาะ พวกคุณมีความสัมพันธ์กัน มีความรักอยู่ตรงกลาง ความผูกพันอยู่ตรงกลาง แต่ถ้ามันไม่มากพอ วันหนึ่งมันก็ต้องหายไป ฉะนั้น ถ้าเฉยๆดีกว่าค่ะ เฉยๆเนาะ เออ ยามดีก็ดี ถ้า ถ้ามันเป็นความรักอะเนาะ มันยามดีมันก็ดีอะ แต่ถ้ามันมีเวลาทุกข์ มันต้องอยู่ร่วมกัน มันต้องแชร์กันนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ชาวราศีกุม วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ